จะเตรียมพร้อมทำไม ไทยไม่รุกรานอยู่แล้ว มันเป็นพื้นที่ของเรา ถ้าสมมติว่าเขาไม่รุกมาก่อน ไทยก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว ไทยปกติไม่ไปอะไรกับใครอ่ะ คือแบบ ไม่อยากรังแกเด็กอ่ะ แต่ผู้นำเขมรมันฉลาด มันฉลาดตรงที่ มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรล้างสมอง ล้างสมองคนประชาชนของมันให้เชื่อสนิทใจเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของมันน่ะ มันเก่งตรงเนี้ย โอ้โหสุดยอดจริง
เก่งเก่งเก่งเรื่องของ
ๆยอมรับเลย
ผู้คน
โอ้โห แล้วคนเขมรก็อย่างว่าเนาะเชื่อคนง่ายง่ายไม่ได้คิดแต่อะไรได้ความรู้ก็ไม่มีเออเราควรจะทันเล่ห์เหลี่ยมเขาสักที แต่เราก็ไม่ทันทุกที ไม่รู้มันเป็นอะไร ไทยน่ะทำตามกฎระเบียบทุกอย่างไทยน่ะ ประมาณว่าให้เกียรติประเทศที่เล็กที่ด้อยกว่า แต่ประเทศเล็ก ๆ นี่แหละมันแสบ แต่งเรื่องสร้างเรื่อง จินตนาการเยอะเหลี่ยมเยอะ